ก๊อกก๊อกก๊อก Trick or Treat Food the Fast วันนี้มาทำเมนูซุปฟักทองอุ่นๆ top ด้วยวิปครีมซินนามอน มาต้อนรับความหลอนของวันฮาโลวีน เริ่มจากทำซุปฟักทองก่อนเลยค่ะ เนย หอมใหญ่ ตามด้วยฟักทอง น้ำสต๊อก และนมสด เกลือพริกไทย พาสลีย์สับ เมื่อสุกแล้วเราจะปั่นให้ละเอียด ปั่นจนได้เนื้อฟักทองที่เนียนละเอียดแล้วสวยแบบนี้นะคะ เป้จะเพิ่มความละมุนด้วยเดลินี่วิปปิ้งครีมผงรสจืดทำจากวัตถุดิบคุณภาพเยี่ยม เนื้อสัมผัสนุ่มละลายในปาก ให้รสชาติละมุน โดยไม่ทิ้งความมันเคลือบปากคนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันเราจะปั่นด้วย hand mixer จนขึ้นฟู เมื่อขึ้นฟูแล้วก็ใส่ผงซินนามอนได้เลยค่ะ ก็จะได้วิปปิ้งครีมซินนามอนหอมๆแล้วค่ะ มาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ซุปฟักทอง วิปครีมซินนามอน อบเชยและผงอบเชย พร้อมเสิร์ฟ ซุปฟักทองอุ่นๆ ในวันฮาโลวีน ความอร่อยที่แตกต่างกับรสชาติที่ลงตัวด้วยเดลินี่วิปปิ้งครีม